แล้วมันก็ใส่หาคนนึงใส่ไว้ด้วย
สวัสดีครับ วันนี้ก็
ใส่ไว้ใส่ใส่มันจะมีค่า
รับออเดอร์จากแม่ค้าเก็บพริกไทยสดส่งให้แม่ค้าอีกหนึ่งวัน วันนี้รับออเดอร์มาสองร้อยกิโล พนักงานเก็บ ก็ยังมีผลผลิตให้ ได้เก็บ เรื่อยๆนะครับ
เดี๋ยวก่อนเราเป็นทำงานอยู่ นี่มาไทยคือซุ่มมา ดก
ได้ไปสองตันแล้วยังไม่ครึ่งเลยนะครับ
<laughs> เฉลี่ยหลักละกี่โล
หลักละสามสิบไป
แม่บอกประมาณสามสิบโดยเฉลี่ยตลอดปีนะครับ
ตลอดปีประมาณสามสิบโลหนึ่งต่อหนึ่งหลัก
ต่อหลักต่อปี
กินนะ
มีบางท่านถามว่าสิบโลถึงไหม แล้วสิบห้าโลล่ะ ตอนนี้เรามาให้คำตอบแล้วนะครับ
สาม สามสิบ สามสิบโล
แม่บอกว่าประมาณสามสิบโล
ต่อปี
ต่อปีนะครับ ต่อหลักต่อปี
ต่อหนึ่งหลัก
ขึ้นอยู่กับ การดูแลด้วย
บางหลักอาจจะเกิน
หนึ่งหลักอาจจะเกิน
อากาศวันนี้ค่อนข้างร้อนนะครับ
<laughs> ร้อนจัง
เราไปดูกันว่าเราเก็บไปได้ เยอะแค่ไหนละ ยี่สิบโล นี่อีกหนึ่งกอง นี่ห้าสิบโล เจ็ดสิบโลแล้วครับ เกือบครึ่งทางแล้ว สภาพอากาศตอนนี้ค่อนข้าง ชื้นนะครับ ร้อนชื้น ตรงตามที่พริกไทยเขาต้องการ แต่ว่าในช่วงบ่ายนี่จะร้อนจัดแล้วก็แห้ง ซึ่งตอนเย็นเราจะต้องทำการรดน้ำ ที่โคนต้นไว้เพื่อ ที่ตอนเช้ามามันจะได้ ไม่โทรมมากกว่าถ้าต้นมันถูกแดด กิ่งตอนตุ้มเราก็ยังพอเหลืออยู่บ้าง แต่ก็ไม่มากแล้วนะครับ เพราะว่ามัน ไม่ใช่หน้าเขาละ ไหลเขาไม่มีแล้ว ก็จะเหลือแต่ชนิดที่ลงถุงพร้อมปลูก แต่ก็ เริ่มหมดไปเรื่อยๆ เพราะว่า ต้นฝนผมคิดว่าผมจะ ขยายเพิ่มอีกประมาณหกไร่นี่ เริ่มหล่อเสาไว้แล้ว ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่า ก็ยังพอมีเหลืออยู่อยู่บ้างนะครับ พอส่งให้แม่ค้าได้เรื่อยๆ คิดว่าน่าจะ เหลือถึง ประมาณกุมภาก็น่าจะหมดละ ชุดที่เหลือ ปะปลายผมจะ เก็บไว้ทำแห้ง ทดลองทำแห้งดูนะครับว่า เม็ดจะออกมาเป็นยังไง เพราะว่ามีบางบางท่านบอกว่า มันจะ ไม่ตึง เม็ดมันจะเหี่ยว น้ำหนักมันจะหายไปเยอะ อันนี้เราก็พอทราบมาบ้าง แต่มันก็ต้องทดลองนะฮะ ทุกอย่างมันก็ต้องทดลองทำดู ถ้าเราจินตนาการแล้วเรายังไม่ทำเราก็ไม่รู้ว่า มันจะจริงอย่างที่เราคิดไว้ไหม อ่ะเรากลับไปดูเขา เก็บพริกไทยกันต่อนะครับ วิธีเก็บก็ง่ายๆ ดึง ดึงใส่เลย พร้อมกันนี้วันนี้ผมก็มา ตัดกิ่งตอนตุ้มส่งลูกค้าด้วยนะครับ สำหรับลูกค้าที่ผมรับปากไว้ว่าจะส่งให้วันพุธ ก็จะได้ของประมาณวันศุกร์ อย่างช้าก็วันเสาร์นะครับ ช่วงนี้เราก็ยังทยอยส่งกันเรื่อยๆ
นั่นไงเบเด็กมาแล้ว
เก็บข้างนอก
ดูความดู
ถ้าหมดแล้วก็
ดูข้างใน
มีชั้นสองนะครับ อันนี้เป็น
ชั้นที่สอง
เป็นชั้นสองของในต้น สีเม็ดจะค่อนข้างอ่อน เพราะว่าเขาไม่โดนแดด
ขาว
แต่ว่าเม็ดจะสวย เม็ดโต แล้วก็ หนา ค่อนข้างหนาพอสมควรนะครับ เยอะ เยอะพอสมควร จึงเป็นที่ยืนยันว่าน่าจะถึง สามสิบ กิโล อ่า อันนี้แม่แม่ แหวกพุ่มให้ดู ที่ถ่ายให้ดูนี่เพื่อเป็นแรงบันดาลใจสำหรับเกษตรกรท่านที่ปลูกใหม่หรือว่ายังไม่เริ่มปลูกนะครับ ยังไงก็ พิจารณาเอาเอง ถ้าเอาพุ่มลงแล้วก็ จะดูอย่างนี้มองแทบไม่เห็น
นี่อันนี้เก็บไปแล้วเนี่ย เก็บไปแล้ว
ไม่ใช่มาทางนี้แล้ว
เพราะว่าข้างนอกนี่เราเก็บไปแล้ว
ข้างนอกดึงออกไปแล้วแต่เหลือเหลืออยู่ข้างใน
ดกดก
จาก
มันดกจังต้นนะ
นี่
อันนี้ดกกว่าเมื่อกี้อีก
พอใช้ได้ครับเม็ด
เออมาดูพุ่มนี้
มาดูพุ่มนี้ที่ยังไม่ได้เก็บข้างนอกไปมาก
มาดูพุ่มพุ่มนี้พุ่มนี้ข้างนอกยังไม่ได้เก็บ
นี่แหละเดี๋ยวก็ดึกมา
อืม อะไรเก็บอะไรจากข้างนอก
ก็ ถ้าอยู่ข้างนอกนี่สีจะค่อนข้างเข้มนิดนึง เพราะว่าเขาโดนแดดจัดในช่วงบ่าย
นะครับตัดมานะคะ
ลองลองแหวกดูข้างในอีกต้นหนึ่งครับ
เนี่ยลองแหวกดูข้างใน
แต่ไม่ได้เขาเก็บกันนะ
อืม
อ่าอันนี้หลานสาวครับวันนี้หยุดเรียน ครูไปธุระกันหมดโรงเรียน
ไม่เข้า
อืม
เข้าไม่ใช่
เลยมาช่วยเก็บ
แวะแวะ
โอเค
แต่น้ำตา
อืมนี่ดูข้างใน อืม
อ่า ข้างใน ดูข้างในครับ ก็ยังมี
ในพุ่ม ข้างในก็จะมีเม็ดอยู่ข้างในเยอะ
เมื่อเย็นวานเรารดน้ำไปแล้ว เพิ่มความชื้นในดิน ก็อย่างอย่างที่แจ้งไปนะครับว่าพริกไทยชอบอากาศร้อนชื้นแต่ไม่ชอบน้ำขัง มีน้ำ สม่ำเสมอได้ก็จะดีสำหรับท่านที่เริ่มปลูกใหม่นะครับ
เนี่ย
เห็นกันไหม อ่าดูที่มือพี่สาวผม ดึง ดึง
อืม
ดึง
อืม
เก็บไม่ยากครับ
เก็บง่าย
เก็บง่ายเพียง
เพียงท่านมีมือท่านก็เก็บได้แล้ว
ดึงดึงอ่า ดึงดึงอย่างเดียวเนี่ยเก็บไม่ยากเลย เก็บง่ายมาก
อ่าแป๊บเดียวได้หนึ่งกำมือ ใส่ถังครับ
อืม ใส่ถังอ่านี่
อ่า ถังหนึ่งนี่กี่กิโล
สามกิโลกว่าๆถังเล็ก
ถังสีถังสี
ถังเล็กถังสีเล็ก
ถังสีเล็กนะครับ สิบลิตรนี่ได้ประมาณสามกิโลครึ่ง
สามกิโลครึ่ง แป๊บเดียวก็เต็มแล้ว เนี่ยนี่ครึ่งถังแล้ว
ไม่ใช่ที่มันค่ะ
ไม่เป็นไร เนี่ย เก็บไม่ยาก
ถ้าประเด็นแบบเขียนแค่มีมือก็ใช่เลย
เนี่ย
เอ้า
ครับเราไปดู ตัด กิ่ง ที่จะส่งวันนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านที่สั่งไว้ หญ้าที่อยู่ในแปลงก็มีส่วนสำคัญในการรักษาความชื้นนะครับเราก็ตัดให้มันสั้นลง เพื่อที่หน้าร้อนนี่มันจะ ช่วยคุมอุณหภูมิได้ แต่ แต่ฝั่งนี้นี่พอดีคนงานเขา สื่อสารกันไม่ค่อยเข้าใจครับเลย ลอกของผมออกทั้งหมดเลยครึ่งแปลง บอกให้เอาโคนต้นออก เลย ดายออกซะหมดเลยแต่ไม่เป็นไรครับพวกนี้เดี๋ยวขึ้นใหม่ได้เราก็ค่อยๆตัด สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ยายทำอะไร
โอ้ยอารมณ์เสีย ตัดกิ่งส่งลูกค้า เหลือไม่เยอะแล้วนะคะ
จะหมดแล้วใช่ไหม
ใช่ จะหมดแล้ว กิ่งก็สมบูรณ์มากละ เพราะว่า เก็บไว้นาน
ช่วงนี้ก็เป็น ช่วงที่ยังปลูกได้นะครับ เพราะว่ายังไม่ร้อนจนเกินไป สำหรับ แปลงที่มีน้ำ มีระบบน้ำพร้อม ก็ยังสามารถปลูกได้อยู่ ข้อดีผมว่ามันน่าจะคุมน้ำได้ดีกว่าช่วงหน้าฝนนะ เพราะว่าช่วงหน้าฝนถ้าฝนตกมากๆระบายน้ำออกไม่ดีนี่โคนเน่ารากเน่าได้ เป็นเป็น เป็นความความคิดของผมเองนะครับ อาจจะถูกหรือไม่ถูกก็ ต้องขออภัยด้วย แต่เท่าที่ผม ได้ทดลองปลูกดูแล้วก็ ค่อนข้างได้ผลดี คุมน้ำได้ เราก็รดเช้าเย็นหรือถ้ามัน ยังชื้นอยู่เราก็รดเช้า ครั้งเดียววันเดียว แล้วก็ดูสภาพดินว่ามันชื้น หรือว่ามันแห้ง ถ้าแห้งเราก็รดซ้ำอีกครั้งหนึ่ง อันนี้เป็นต้นทุเรียนนะครับ ก็ปลูกแซมไว้หวังว่าอนาคตข้างหน้า ปลดประจำการพริกไทย ทุเรียนจะขึ้นมาแทน ถ้าปลดประจำการก็จะแค่สี่หลัก สี่หลักที่อยู่รอบต้นทุเรียนนี้นะครับ ที่เหลือก็ยังจะ ยังใช้ได้ ถ้าต้นแก่แล้วก็ซ่อม หรือก็แต่งสาว ให้เขาแตกพุ่มใหม่ขึ้นมา เพื่อความสมบูรณ์ของต้นในชุดต่อไป เอาละครับ วันนี้ผมก็ ขอ เอาไว้แค่ตรงนี้ก่อน เดี๋ยววันหน้าถ้ามีอะไรดีๆ หรือว่า เรื่องที่น่าสนใจผมจะเอามา ให้ท่านดูอีกครั้ง ขอบคุณครับ